ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสองสำเร็จแล้ว ต้องทำยังไงต่อ คลิปนี้มีคำตอบ ก่อนจะไปชมก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel ด้วยนะคะ เมื่อลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสองสำเร็จแล้วใน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง .com และได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันสิทธิ์แล้ว ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังรวมทั้งยืนยันตัวตนให้เรียบร้อย โดยท่านสามารถเติมเงินจำนวนเท่าใดก็ได้เข้าไปในแอปเป๋าตังตามต้องการ หลังจากนั้นก็จะสามารถใช้สิทธิ์ซื้อสินค้ากับผู้ประกอบการร้านค้าที่มีแอปพลิเคชันถุงเงินที่เข้าร่วมโครงการได้ทันที ข้อสำคัญคือหากไม่ใช้จ่ายภายใน สิบสี่ วัน นับจากวันถัดจากวันที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งรับสิทธิ์ ท่านจะถูกตัดสิทธิ์นะคะ และไม่สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้อีก สำหรับวิธียืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังมีดังนี้ หนึ่ง พิมพ์คำว่าค้นหาเป๋าตังในช่องค้นหา App Store หรือ Google Play หรือ Play Store สอง เลือกติดตั้ง สาม ระบุเบอร์โทรศัพท์มือถือ สี่ ยืนยัน โอ ที พี หก หลักที่ได้รับจาก เอส เอ็ม เอส ตามเบอร์ที่กรอกในหน้าแรก ห้า กดเลือกยอมรับเงื่อนไขการให้บริการและกดตกลง หก ระบุพินเป็นตัวเลข หก หลัก เป็นรหัสที่ต้องใช้ในการทำรายการทุกครั้ง เจ็ด ยืนยันการตั้งค่ารหัสพิน หก หลัก แปด ผูกบัญชีหรือเปิด G-Wallet ได้จากหน้านี้ ทั้งนี้ในกรณีที่ไม่สามารถยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชัน หรือยืนยันตัวตนไม่ผ่าน สำหรับผู้ที่ยืนยันตัวตนในโครงการคนละครึ่งไม่ผ่านสามารถดำเนินการเองได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม สีเทา รุ่นใหม่ของธนาคารกรุงไทยโดยไม่ต้องไปที่สาขา โดยทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ นำบัตรประชาชนไปทำการยืนยันตัวตนผ่านตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทย เลือกเมนูยืนยันตัวตนไม่ต้องใช้บัตร เอ ที เอ็ม ยืนยันการเป็นเจ้าของบัตรประชาชน ยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลพิสูจน์ตัวตน เสียบบัตรประชาชน รอระบบตรวจสอบข้อมูลยืนยันตัวตนของท่าน เมื่อระบบตรวจสอบเสร็จนำบัตรประชาชนออกและดำเนินการต่อบนแอปพลิเคชันเป๋าตังเป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้น
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel ด้วย ขอบคุณค่ะ